พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหนึ่งอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบแปดค่ะ
จ้ะ
มา
อืม
คุณพี่ที่ทำงานนะคะ เขาชอบขโมย topic เราไปพูดกันเองนะ
ยังไง
ยังไงยังไงวะ
คือแบบคือแบบว่า
อืม
เหมือนห้องเราอะคือมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าคือมันก็มีแบบว่าแบ่งเวิ้ง มีเวิ้งเราแล้วก็เวิ้งเขา
จ้ะ
อ่ะแล้วทีเนี้ยคือมันอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดอะมันก็คงได้ยินแหละ แต่ว่าเขาอะจะขโมย topic เราอะไปพูด เช่นช่วงเนี้ยหนูอะอินกับเรื่องที่ฟังอยู่ในพอดแคสต์
เช่น
ค่ะ
อืม
อ่ะเขาอะก็เลยเอาประเด็นนั้นอะไปคุยจอกแจ๊กกันว่าแบบเออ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 น่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราอะกำลังเล่าเรื่องที่เราอะฟังอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วมันก็เลยทับกันอย่างเงี้ยเหรอเหมือนสองห้องมันพูดประเด็นเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่สังเกตมาหลายรอบแล้วคือมันเป็นปีแล้วอะพี่คือเจอแบบเนี้ยหลายรอบแล้ว
แล้วบทสนทนาต่อบทสนทนาเลยป่ะต่อบทสนทนาเลยไหมหรือว่า
พูดซ้อนเหรอ
ด้วยด้วยเขา
เช่นยังไงอ่ะ
สมมติเผือก
เรามี partition กั้นแค่นั้นเหรอ
เผือกพูดเรื่องแม่หยัวกับนี้อยู่
ไม่มี partition ไม่มี partition คือแบบว่ามัน
อ่ะสมมติพี่พี่พูดเรื่องแม่หยัวกับพี่เผือกอยู่หูแม่หยัวพับเป็ดสวยมากไดดาวิ
เออ
อ่า
กา
ใช่
แล้วไง
เฮ้ยมึงเคยเอออันนี้พี่ตุ้ยก็เล่นดีมาก
แกมันมันก็จริงๆมันก็สวยอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
อย่างงี้ป่ะ
พูดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเขาจะพูดกันเองนะพี่ลำพึงกับพี่ลำพันธ์นะคะ
ชื่อพี่ลำพึงอ่าเป็นนามสมมุติพี่ลำพึงกับพี่ลำ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
พันก็จะคุยกันเอง
ใช่ประมาณนั้น
อืม
ใช่ค่ะหรือว่าบางทีอ่ะ
อืม อ่า
ละคือคือเขาอ่ะจะชอบ คือเขาอะจะชอบเงียบเงียบเงียบเสียงเขาจะเงียบแต่ว่าเขาอ่ะ
เงียบๆอยู่กันเงียบๆอ่า
ใช่แต่ว่าเขาอ่ะจะคอยแทรกซึมบทสนทนาเพื่อที่จะแบบมารอฟังเราคือความสามารถพิเศษของเขาอ่ะคือสามารถตอบบทสนทนาเราได้เลยอ่ะทั้งทั้งที่เพื่อนเราอ่ะมันตามไม่ทัน
ยังยังไงยังไงไหนเราเราทำให้มันเห็นภาพดิว่าลำพึงลำพันเขาทำยังไง จนถึงขนาดโทรมาเนี่ย
คุณพี่ก็หนูอ่ะสมมติว่าคุยกันเรื่องแบบว่ากินข้าวอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นก็คุยคุยคุย
อ่ะสมมุติอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่ะเขาก็แบบเออเดี๋ยวเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่า
คุยแต่ทำเป็นคุยกันเองมะ
แต่เพื่อนหนึ่งอ่ะตอบไม่ได้เพื่อนหนึ่งอ่ะเรียกหัวไม่ไวเรียกไม่ทัน
คุยกันเอง ใช่เขาหัวไม่ไวค่ะเขาช้า
แต่ว่าอยู่ดีๆคนอีกมุมห้องตรงนู้นเนี่ย
ตอบให้ใน
ใช่
พูดดังขึ้นมา
สิ่งที่เรา ใช่
ใช่คุณพี่
ซึ่งกูไม่ได้คุยกับมึงอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช
เคยเรี่ยกมาคุยด้วยกันไหมเคยเรียกหรือยังว่าพี่ลำพึงพี่ลำพานมาคุยกับหนู
มา ไม่เอาอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่สนิทไม่สนิทใจไม่ได้อยากสนิทด้วย
คือแบบ ใช่ใช่ใช่คือหนูแบบว่าไม่ได้ไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นแต่ว่ามันด้วยความที่อยู่ในห้องเดียวกันอะคือเสียงอะคือหนูว่าหนูพูดในระดับเสียงที่มันแบบว่าโอเคแล้วนะแต่คือเขาอะก็ยังก็ยังได้ยินนะคะหรือแบบว่าบางทีอะเพื่อนหนูอะเดินมาจากอีกห้องนึงเดินมาคุยด้วยแต่ว่ามันอะเสียงเบา
เออเออ
อ่า
มันมันแบบเสียงเบามากแต่ว่าหนูว่ารู้สึกว่ามันแบบว่าห้องอะมันเงียบลงเงียบมาก เพื่อที่จะฟังว่าไอ้เพื่อนหนูอ่ะมันพูดอะไรใช่
มาคุยเรื่องอะไร
หนูว่าเขาอยากคุยกับหนูไหม
แต่ว่าหนู
มีมีมี topic ที่มันแคบกว่านี้ไหม
พี่มันมันเยอะมากอ่ะ
เช่นเอายกตัวอย่างให้พวกพี่เห็นภาพดิศาลจะได้ฟังไงว่าตอนเนี้ยมันมัน
เช่น
มันดูไม่
มันมันน้ำหนักมันไม่เบานะคะอันนี้ยังยกผลประโยชน์ให้จำเลยอยู่ค่ะ
เห เหตุใดหนึ่งถึงถึงขนาดต้องโทรมาอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีอะไรที่มัน
คุณต้องเออ
แซ่บกว่านี้ดิ
แซบเหรอ
เออว่าว่าเขาว่าเขาทำอะไรแบบว่า
หรืออะไรที่แบบมันแบบโอ้โหมันมันคุ้ยเรื่องนี้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
โอ ย
คือ topic อะมันเป็นเรื่องสัพเพเหระทั่วไปอะค่ะ
เออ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 
ค่ะ
เออ
เออ
อะไรประมาณนั้นน่ะ
แต่เขาก็จะพูดต่อขึ้นมาเหรอ
ใช่เหมือน
เขาแต่พูดในกลุ่มเขา
พูดในกลุ่มเขาด้วยถ้าเกิดเรื่องที่มันแบบว่าไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องที่เขาแบบรู้หรือว่ามีเหตุการณ์ร่วมอ่ะเขาจะโพ่งขึ้นมาทันที
เออ แล้วแจมแจมกับเราด้วยไหม
แจมแจมแจมค่ะเขาก็
อ๋อสมมุติ
แจ
คุยด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้คุยกันไม่พี่ว่ามันอย่างนี้พี่ว่าไอ้เต็ม
มหมายความว่า
อ่ะใช
นั่นน่ะมัน่
อะไรประมาณนั้นแล้วก็หนูอ่ะเคยทดลอง
อ่าโอเคน่ารำคาญหน่อยค่าน่ารำคาญ
เหมือนกันว่าแบบว่าลองคุยกันตอนที่เขาอ่ะคุยเรื่องอื่นอ่ะ
อืม
แต่ว่าหนูอ่ะคุยเรื่องของหนูแต่ว่าเขาอ่ะจะค่อยๆเงียบหรือหรี่เสียงเขาลง
อืม <laughs> เปลี่ยนเรื่องดีกว่าคุย
ใช่ แล้วพอเขาเงียบ
คุยเรื่องไอ้หนึ่งดีกว่าอย่างเงี้ยอ่า
ใช่แล้วพอเขาเงียบเราก็เงียบอ่ะอ่ะพอเขาเงียบอ่ะเราก็หยุดแล้วพอเขาพูดใหม่หนูก็พูดใหม่
อ่า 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 เราก็เงียบอ่า อ่า อ่า
มันเหมือนซิทคอมเหมือนกันนะ
เขาก็ ค่อยๆหลีลงค่อยๆหลีลงเพื่อที่จะ
ใช่เป็นซีนได้
เพื่อ
ใช
เลยอันเนี้ย่อืม
เพื่อที่จะฟังเราเราก็ถามว่าแล้วยังไงต่อเหรอ
เออ
มันเหมือนซิทคอมเหมือน
อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องที่
เออ
ซิทคอม
หนูเราอ่ะ
คุณหนึ่ง
ไอไอไอคำว่าแล้วอะไรต่อเหรอเนี่ยเขาพูดออกมาไหมหรือว่าเรา
พูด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 
อุ้ยจริงเหรอ
อ่าฮะมันเริ่มมี
เพราะว่า หนูกำลังหนูอ่ะกำลังเมาส์แบบว่า เรื่องที่หนูฟังอยู่ณตอนนั้น
เออ
ใช่ค่ะประมาณ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ถ้าเป็นทางซิทคอมอ่ะคุณหนึ่งต้องพูดเรื่องเขาแล้ว
นี้ประมาณนี้
เคลิ้มเหรอสายเคลิ้มเหรอ
get ป่ะให้เขาเคลิ้มแล้วให้พูดด่าตัวเองอ่ะ get ป่ะ
สายเคลิ้มไง
พี่เอาเธอนึกออกใช่ไหม
มึงพูดแล้วเรื่องเราเปลี่ยนเป็นเรื่องเขาอ่ะ
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องเขาอ่ะ
เออ
มึงว่ามันจะเลิกฟังเมื่อไหร่ที่มันแอบฟังเราสองคน
อุ้ยคุณพี่แต่ว่าเรื่องเขาว่าหนูไม่เคยฟังเลยเขาพูดแต่เรื่องงาน
ไม่ไม่
ไม่ใช่
หมายถึงว่าสิ่งที่พูดอ่ะ
ใช่
ค่อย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 ๆเปลี่ยนเรื่องให้กลายเป็นด่ามันอยู่อ่ะ
ค่อยๆไปด่าเขาอะมึงว่ามันจะเลิกหยุดฟังเมื่อไหร่มึงว่ามันจะเลิกพูดแทรกเรื่องเราเมื่อ
<laughs>
ไม่หรอกไอ้พวกนี้ชอบเสือกมึง
ไหร่เราจะคุยกันต่อ อ้าวเหรอ
เสือกกูดูมาเมื่อคืนเสือกยิ่งกว่าอะไรพวกเนี้ย
แล้วแล้วเราไม่สนิทกับเขาเลยเหรอเขาเขารู้จักเราไหม
เขารู้จักเราแต่ว่า คือคือเขาพูดเยอะอ่ะหนูเหนื่อยอ่ะ
เนี่ยพอดแคสต์ที่กูดูมาเขาบอกว่าคนเรามันจะชอบเสือก
<laughs>
ใช
ฟังเรื่องคน่อื่นมึง
อ๋อก็ก็รู้จักกันไงรู้จักกันเขาก็อยากจะสนทนาด้วยไง
ใช่แต่พอดแคสต์กูบอกนะว่าคนที่เขาพูดเขาไม่ได้อยากให้มึงฟังไง
มึงก็กลับไปพูดที่บ้านสิถ้าเผื่อมึงงกมึงห่วง topic ขนาดนั้นน่ะ
เอาละตบกันละเออผัดไทยลอยละเออ
ทำทำไมหนึ่งถึงไม่อยากพูดคุยกับพวกเขาเหมือนว่าเขาต่างกันยังไง
เออเพราะอะไรเขาเขาอายุเยอะกว่า
อายุต่างเลยหรือหรืออะไร
ด้วยค่ะ
เออ
หรือแนวคิดไม่ตรง
ใช่ใช่
คนละคนละคนละนะ
กัน
แนวคิดมากกว่าบางทีเขาพูดแล้วเขาใส่อารมณ์มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็อยากขำๆคือหนูอ่ะอยากถามว่าแบบ
อ่ะ อ่ะจะถามแล้วคำถามว่า
คือ อ่ะหนูอยากถามว่าคือบางทีอ่ะเราอยากคุยแต่ work เราใช่ไหม
อืม
จะทำยังไงให้เขาอ่ะไม่โฟกัส
อืม
โอเค
เรื่องของเรากับข้อสอง
โอเค อ่า
ใครเคยเจอเรื่องราวแบบนี้กันบ้างไหมคะแบบว่าจ้องที่จะคุยแต่เรื่องเราแต่ว่าเรื่องตัวเองน่ะเขาแบบว่าเรื่องของเรามันดูแบบน่าสนใจมากกว่าหรือว่าเขาไม่มี
อ่า
topic ตัวเขาเองที่จะแบบมาคุยในชีวิตประจำวันทำไม
อ่า
ต้องเอาเรื่องของเราไปคุยอย่าง
อ่า
แต่เขาเก่งมากนะถ้าเขาสามารถต่อเรื่องหนึ่งได้
เงี้ยค่ะ
อืม
ทุก topic เลยอ่ะ
ใช่แล้วเป็นมา
เออ
ใช่แต่
เป็นมาเป็นปีแล้ว
ใช่แสดงว่า
ใช่
ความรู้เขาวาไรตี้มากเลยนะ
เออเขามีกี่คนตรงนั้นอะตรงเวิร์กเขาอะ
ถูกไหม
นี่ชอบใจ
ก็รำพึงกับรำพันค่ะพี่
สอง
สอง
หอม
สอง
คนสอง
คน
คนรำพึงกับรำพัน
คนสองคนสองคน
เขาก็อาจจะมีชื่อเราเหมือนกันนะอีเมาส์กับอีเมียนอะวันนี้อีเมาส์กับอีเมียนมันไม่เริ่มต้น topic อะไรเลยเหรออย่าง
เออ
เบื่อเบื่อมึงมันไม่ดูอะไรมาใหม่ๆเลยเหรอ
เงี้ย เออเรื่องนี้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สว่าหนึ่งก็คือไม่ไม่เคยหยุดเมาส์เลยถูกไหมล่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะว่า
หยุดหยุดเวลาไอ้นั่นกำลังเงียบเราก็จะหยุดด้วย
นั่นแหละแต่หมายถึงว่า
ใช่ไม่หนูก็มีเมาบ้างแบบว่าเวลาห้องมันเงียบเกินหรือว่าทำงานแล้วมันเบื่อมันปวดหลังเลยอย่างเงี้ยคือเราก็พูดขึ้นมาบ้างแต่พูดแต่ work เราไงคุณพี่เราพูดแต่ work เรา
อ่าพูดเราอ่าพูดแต่เวิร์งเล้าเรา
ใช่
ก็
คุยเรา
ใช่
ก็มันนั่งด้วยกันมัน public อะมันเขาอาจจะได้ยิน
เพราะว่าเออพูดเรื่องอะไรไงก็ตามมันไม่ใช่ห้องส่วนตัวไงยัง
ใช
เอา
่
ไงเสียงมันก็ลอย
งี้อ่ะ กำลังเมาส์กันสองคนอีเบิร์ดนั่งอยู่มุมห้องใช่พี่หอมเบิร์ดเขาว่าอย่างนี้แหละอ่ะ
ไม่ก็จะชวนอีเบิร์ดคุยนะใช่
กูก็จะชวนอีเบิร์ดเมาด้วยเรื่อง
ได้ไหม
ก็ถ้าเห็นว่าเขาอยากแสดงความเห็นอย่างนั้นนะก็จะชวน
เออ มันเรื่อง
หรือถ้าถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่อีเบิร์ดล่ะถ้า
เมาส์
เออ
เป็นแบบคนที่เราอาจจะไม่
ไม่น่าจะสนิทเลยเหรอ
อืม
พูดได้แต่มึงต้องพูดเข้าหูถ้ามึงไม่พูดเข้าหูกูก็เงียบ กูอยากให้มึงพูดในสิ่งที่กูอยากฟังแค่นั้น
นี่ ก็ไอหนึ่งก็เงียบ
อืม
แล้วนี่ก็เลยจะคุยต่ออีกหนึ่งก็ไม่ได้คุยละ
ยิงหนึ่งอีป้านี่มึงคุยไม่เข้าหูกูมึงไม่มึงไม่ take side ในสิ่งที่กูเลือกหรือเปล่า
เออเออเออ อ่าอาจจะอาจจะ
วันนี้คุยเรื่องไหนคุยเรื่องเลือกตั้งประธานาธิบดีป่ะวันนี้ได้คุยไหมหนึ่ง
คุยเรื่องอะไร
ในก้า
เออ พูดป่ะ
ไม่ไม่ไม่วันนี้หนูทำงาน
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่า
ทำไมวันอื่นมึงไม่ทำงาน
ไม่คุยแล้วกัน
มึงโอ้
เออวันนี้เมาอ่ะไม่ได้ทำงานเหรอ
เอาละเอาละเอาละ
ใช่ก็เมาหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
เอา
เคยเมาส์ฉันหรือเปล่าฉันจะได้ให้คำแนะนำที่ถูกฝั่ง
พี่หอมสวยมากหนูเมาแบบนี้
อีลำพึงอีลำพันเสือก
เอาแล้วนี่ไง
เขาอาจจะบอกว่าเออจริงๆสวยจริงๆ
วันนี้หลอกไอ้หอมด่าทุก
สวยจริงๆ
ก็ได้นะเออแล้วมึงนภาจะบอกว่าจริงเคยเห็นตัวจริงสวยมากอย่างนี้ก็ได้นะเออ
ใช่สวยมาก อ่ะ
เออ
เซฟบริษัทนี้
เออมีคำถามไหมสรุปวันนี้หรือแค่บ่น
มึงแค่บ่น
ทำมาเมาส์แหละรู้ล่ะหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยหนูถามแล้วไงว่าแบบว่าทำยังไงเขาไม่โฟกัสเรา
ทำไม่ได้
แชท ไม่พิมพ์ในพิมพ์ในไลน์ไม่ต้องเมาส์ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่
นี่พี่ว่าไอเนี่ยใช้ไอไอแก้วอ่ะแก้วแล้วเอาเอาได้อ่ะ
ที่เป็นกระดาษเนี่ยเหรอ
ได้ต่อ โทรศัพท์แก้วอ่ะ มึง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 
โดเรมอนเหรอ
มึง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 กูดูพอดแคสต์มาเมื่อคืนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วคุยกันเงี้ย
เสียงตามสาย
ใช่แต่ว่าคนที่ได้ยินคนที่ได้ยินคือเขาไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเรามันฮะฮะอยู่นั่นน่ะ
ไอ้ข้างนอกไม่ได้ยินหรอก ก็เอาไอ้
เอางี้เปลี่ยนเพื่อน
ไม่เนี่ยนี่ว่าเปลี่ยนเพื่อนด้วยหนึ่งเพราะว่าการที่หนึ่งพูดมาเพื่อนไม่เคยเรียกอะไรได้เลยไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่เอาเรียนลำพึงลำพันเป็นเพื่อนสนุกดี
อืม
เปลี่ยนเพื่อนก่อนหนึ่ง
อีเอาอีเพื่อนนะย้ายฝั่ง
เพื่อนค่ะ <laughs>
โทรศัพท์เส้นได้อ่ะกูเอาโทรศัพท์เส้นได้
โดเรมอนโดเรมอน
ร้อยกระป๋องอ่ะร้อยกระป๋องแล้วก็ให้เพื่อนอ่ะคุยกันผ่านตรงนี้
พิมพ์สิพิมพ์ในไลน์สิเมาส์กันในไลน์สิไม่ลองดูสิว่าวันนั้นเขาจะ
มันขี้เกียจพิมพ์ไงบางทีมันเรื่องมัน
อ๋อเขาจะขาดใจ
ใช่มันไม่อรรถรสไงบางทีเราออกเสียงมันจะอรรถรสกว่า
ยาว เออมันออกเสียง
มึงแล้ว
ในความรู้สึกหนูอ่ะ
สั่งส่งเสียงอีแล้วได้ยินอีก
ไม่ไงเลยได้ยิน
ส่งเสียง
อีละมึงละพันส่งเสียงกลับมาอีก <laughs> ส่งเสียงแบบกรุ๊ปไลน์อ่ะ
พี่ว่าลองชวนเขาคุยไหมขำๆสักวันหนึ่งอ่ะเออ
คุยกับเขาเลยได้ไหมเออ
สุดท้ายซีกันไปเลย
topic เบาๆสักวันหนึ่งอ่ะลองชวนแล้วมาคณะ ลำพึงลำพันแบบมานั่งคุยด้วยกันหน่อย
โอ้ย คุณพี่เขาได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นน่ะถ้าเกิดคุยกับเขาน่ะ
ก็ดูแกก็เป็นคนขี้คุยไงหนึ่ง
เดี๋ยว
ขี้พูดอ่ะ
อยากอยากคุยกับเพื่อนเราไงพี่โอ
ก็เพื่อนไม่คุยด้วยอ่ะ
ก็
แล้วเช็คดีๆนะว่าเพื่อนอ่ะวันหนึ่งจะโทรมาพุทโธพุทโธว่ามีเพื่อนคนนึงเขาชอบชวนเมาตลอด
เมาไทยทำงานตลอดเวลาเลยอ่ะหนูก็ไม่อยากคุยกับมันเลย
แล้วหนู เออเพราะเคยมีคนอย่างเงี้ยโทรมาในรายการเรานะว่ามีเพื่อนคนนึงอ่ะคุยคุยตลอดเลย
โอ้
เออ
แล้วเขาว่าไม่อยากฟังเลยเขาอยากทำงาน
แล้วหนูแกล้งไม่ได้ยินก็แล้วไอ้พี่ที่อยู่แผนกอื่นน่ะ
จนช่วยก็แล้วมาช่วยพูดก็แล้ว
มาช่วยคุยด้วยมันก็ไม่คุยกับพี่เขาคุยแต่กับหนูอยู่เนี่ย
เออเอามองอีกมุมนึงนะ
เอาละเอาละเอาละ
เออหนึ่ง
เฮ้ย
สุดท้ายเนี่ยหนึ่งหัวเน่านะ
เออ
หนึ่งหัวเน่าอยู่นะ
เออประเมินตัวเองก่อนตอนเนี้ย
เออ
อย่างน้อยลำพึงลำพันก็เป็นพวกเรา
ไม่ใช่นะพี่
ไม่ อย่างน้อยลำพึงลำพันเขามีสองนะเผื่อเราตัวคนเดียวอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่
เออ
หนึ่งไม่มีเพื่อนนะ
เพราะว่าอีเพื่อนนั้นไม่ได้อยากฟังเอาจริงๆแล้วอ่ะมันถึงไม่ตอบอะไรเลยอ่ะจริงๆมันรู้แหละแต่ไม่อยากคุย
เออ
โอ้ยปวดหัวเออไม่แน่นะเราต้องดูหลายมุมนะดูหลายมุมนะ
เออ ดูหลายๆมุมเด้อ
เออดูหลายๆมุมนะ
ลำพึงลำพันนั่นแหละที่มาช่วย
ใช่
โอ้ยไม่จริง
วันนี้พี่แก้ให้ไม่ได้
ค่ะ
แก้ให้ไม่ได้ใช่
เพราะว่ามัน
โอ้
มันงกเกินไปเรื่อง topic มึงก็งกเกิน
เออขำมากมีคนพิมพ์ว่าแล้วหล่อนห่วง topic เหรอ
ไม่มันรำคาญเข้าใจ
อ่ะก็ใจ
พี่มันเยอะไป
เออมันรำคาญเออมันรำคาญ
ใช่คือเขาได้ทุก topic จริงๆไม่ว่าเราจะพูดอะไรน่ะ
เออ จน
ก็เหมือนเราเราเล่นเราตีแบดอะแล้วมันรับได้หมดหยอดก็ได้ตีโต้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเปลี่ยน topic เป็นคนชอบแอบฟังคนอื่นแบบที่เติ้ลว่าอันนั้นน่ะ
เออดูซิว่าแล้วดูว่านางจะ react ยังไงนางจะเรียกว่าเออว่ะจริง
ลองดูปฏิกิริยา เออเออ
จะไปหาศัตรูในที่ทำงานเดี๋ยวมึงก็โทรมาอีกเรื่องใหม่
ลองดู ลองดูเขาว่าไอ้พวกเนี้ยแก้วหูมันประหลาดนะเว้ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยกระดูกกับกระดูกใน
อืม ใช่
ซึ่งจริงๆอ่ะโหยหนึ่งอ่ะตึงแล้วมันคุยเสียงดังมันไม่รู้ตัวหรือเปล่า
หูมัน ใช่ใช่ใช่ไม่รู้หูใครพังตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยปวดหัวนะ
หรือถ้าทำได้ลองเงียบสักแบบเออสักประมาณหนึ่งแล้วดูซิว่านางจะทนไม่ไหวป่ะ
ลองตั้งใจทำงานดูแล้วไม่เมาส์
เออลองได้
หนูตั้งใจอยู่แล้วพี่หอมโถ
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลลองถามหัวหน้าดูหรือยังเจ้าของบริษัท
ว่าให้เขาประเมิน ให้เขาประเมิน
เจ้าของออฟฟิศที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องนู้นอ่ะอีพวกนี้ไม่ทำงานกันเลยอ่ะเมาส์กันอยู่ตลอดเวลา
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ